กุ๊บกิ๊บ สุนันทิพย์เผยนิสัยแท้จริงของบี้วัชภาพที่หลังจากอยู่กินด้วยกันมานานกว่าเจ็ดปีตั้งรักกันไม่แผ่วจริงจังค่ะคู่นี้สำหรับกุ๊บกิ๊บ สุนันทิพย์กับสามีและอย่างบี้สันภาพและก็แม้จะแต่งงานกับสามีภรรยากันมานานถึงเจ็ดปีแล้วแต่ก็มีลูกความน่ารักด้วยกันถึงสองคนอย่างน้องเป่าเป่าปาเปียะและความน่ารักของความหวานที่ก็มีให้กันและเพิ่มพูนมากขึ้นทุกวันล่าสุดเมื่อวันที่สามสิบตุลาคมเป็นวันคล้ายวันเกิดของหนุ่มบี้อายุครบสามสิบสองปีงานนี้สาวกุ๊บกิ๊บนั้นก็ได้แชร์คลิปที่ของตนเองกับความน่ารักและสภาพจิตใจของสามีที่รอพร้อมกับบอกว่าด้วยว่ามองทางไหนก็ไม่ผิดเลยค่ะและ Happy Birthday และหนึ่งเก้าเก้าหนึ่งนะคะขอบคุณที่เกิดมาและเติบโตมาอย่างดีและกับกิ๊บมองคนไม่ผิดจริงๆขอให้มีความสุขมากๆไว้วันเกิดปีหน้านะนะคะเรื่องอะไรร้ายๆก็ขอแค่และคาดผ่านมันพอให้โลกใบนี้ให้ใจกับปีนี้เหมือนปีในบี้ใจดีกับคนอื่นนะคะและอย่าลืมใจดีกับตัวเองด้วยนะจ๊ะที่รักรักบี้สุดๆเลยจ้าสามสิบสองแล้วค่ะ